สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มาพี่น้อง ส้มตำกับปลาดุกย่าง
มามาออกอะไรยายฮังไม่เขา ปลาดุกอุย
อะไรคือปลาดุกอุย
จ้า เขาว่าเลย
มาเด้อพี่น้อง ส้มตำไก่ย่าง แม่นบ่
ปลาดุกย่าง
เรามีสติอยู่แต่
เกือบหลุดแล้วนั่นไง ใช่ปะ
อื้อหือแซ่บ อื้อหือ นัว เนื้อปลาดุกฉ่ำๆ มะละกอกรอบๆ ปวดขาเด้อ อ๋อ
สีกตำปลาแดก
ระวังเอ็นเมื่อคืนได้สาว สีกนะ สีกนะ
ดูดให้น้ำบ่
บ่ต้องก็ได้มั้ง ดูดป้อนคือเด็กน้อย หอมปลาแดก กับปู ตำปูปลาร้า มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ กินข้าวกับอะไร กินข้าวกับปังปอน
ตำ
นะ
เมื่อไหร่ปลาแดก
เนี่ย
โอ้
พูดกันไม่ได้ก็คือ เราก็มีปลาแดกปลากระดีว่ะ แม่นบ่
น้ำแดง <laughs> น้ำผัก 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 ปลาดุกย่าง จ้ำน้ำ
กินมะเขือเทศจะได้ผิวดี ใช่ไหม
หลายอย่างเด้ สรรพคุณบักเขือ
เราก็ได้ อาทิเช่น
อิหยังก่อ กันอิหยังบุ มาดอกมาเล่นไปซะละ มันเป็นพืชเนาะ
ต้านอนุมูลอิสระ ว้าว มีไข่ด้วย ใช่ไหม
แม่น
ใช่ไข่ปลาดุกไหม เราจะกินท้องมันนะ
จะไปหากินท้องมันนะ
มันเป็นยังไม่แซ่บ
<laughs> ตอนปลาแดก เด็ด
เผ็ดปะ
ถือว่าเด็ด
อะไรเด็ด
รสชาติจัดจ้านดี
บิดตัว
สีปลาแดก
ขอข้าวหน่อยลูกพี่
ก็เราเขาสิเบิด <laughs> โอ้ ใจตรงกันในบัตรเนี่ย ล่าสุดแย่งขีโปปลาละ
เอาให้ขีด
อืม
เออ แซ่บแซ่บพี่น้อง กดไลค์
กดแชร์ คอมเมนต์ แชร์อะไรครับ
แชร์หลายๆแชร์เองว่ะ
แชร์เอง